สวัสดีค่ะทุกคน สาม เทคนิคขายดีในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ วันนี้แนทมีคำตอบนะคะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องแนทไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆกับแนทนะคะ ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ทุกคนควรจะเป็นตัวแทนแบบไม่สต็อกสินค้านะคะ แต่รับกำไรจุกๆเลย ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ สิ่งสำคัญคือเราไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คสินค้า ไม่ต้องส่งสินค้าเองค่ะ เทคนิคที่สองนะคะ คุณจะได้ทุ่มเทเอาเวลาทั้งหมดไปตอบแชทลูกค้า และการโพสต์ขายสินค้าเท่านั้นเอง มันง่ายมากๆค่ะทุกคน อันดับสุดท้ายนะคะ คุณต้องเลือกบริษัทที่มีระบบการสอนงานอย่างจริงจังนะคะ สอนตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นจนถึงขั้น advance นะคะ สอนตั้งแต่มือใหม่ สอนเปลี่ยนวิธีคิดว่าควรทำยังไงให้เราเป็นนักธุรกิจที่มีรายได้เยอะๆส่วนใครที่สนใจอยากเป็นตัวแทนแบบไม่สต็อกสินค้ากับแนทและอยากมีรายได้วันละ หกร้อยถึงสองพัน บาทต่อวันนะคะ พิมพ์คำว่าสนใจในคอมเมนต์ และก็ติดต่อแนทได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ